ที่จังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปที่อำเภอฝางครับทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่าสินค้า GI นะครับเพื่อรองรับคุณภาพสินค้าส้มสายน้ำผึ้งฝางและลิ้นจี่จักรพรรดิฝางนะครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นางกนกรัตน์ ยุคกติรัตน์พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เกษตรอำเภอฝางเกษตรอำเภอแม่อายศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเชียงใหม่ผู้จัดการโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่1ฝางมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่า GI แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ โดยมีส้มสายน้ำผึ้งฝางจำนวน52รายและลิ้นจี่จักรพรรดิฝางจำนวน64รายครับ
กิจกรรมดังกล่าวเป็นการรับรองว่าเป็นสินค้าที่มาจากแหล่งภูมิศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อว่า GI นั่นเองค่ะและเป็นการส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการสามารถนำตราสัญลักษณ์ GI ไทยไปใช้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศให้ส้มสายน้ำผึ้งฝางและลิ้นจี่จักรพรรดิฝางเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยมีผลตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมค่ะ
ซึ่งถือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าสินค้า GI เนี่ยก็จะการันตีเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ